บูบูครับ ก่อนอื่นเลยอยากจะขอบคุณ ผู้ใหญ่นะครับ ทุกท่านเลย พี่ถา พี่เอก พี่ออฟ พี่เอโกะ รวมถึงทีมงาน หลังบ้านทุกคนเลยครับ รวมถึง backstage งานวันนี้ด้วยที่ทำให้พวกเรามีวันนี้หรือว่าตัวซีรีส์เองขอบคุณพี่นิว ขอบคุณ ทีมกองพี่นิว ขอบคุณทุกฝ่ายเลย ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายโปรโมทซีรีส์หรือทุกฝ่ายเลยที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ วี อาร์ นะครับ ขอบคุณมากๆที่ ทำให้ บูมกับน้องๆทั้งเจ็ดคนมายืนตรงนี้ขอบคุณครับ ว้าว คนเยอะจัง อยากขอขอบคุณ น้องๆทุกคนที่อยู่บนเวทีนะครับ รวมถึงนักแสดงทุกท่านด้วยที่อยู่ในเรื่องนี้ คืออยากเท้าความก่อนมากว่าจริงๆแล้วแบบ บูมเป็นคน บูมเป็นคนเข้ากับคนอื่นไม่ค่อยเก่ง
แต่ว่าวันแรกพี่เข้าตึกพี่ทักผมคนแรกนะ
คือตั้งแต่บูมเริ่มมาทำงานในส่วนนี้แบบ บูมรู้สึกว่า บูมเปลี่ยนไปเยอะมากๆ คือเมื่อก่อนบูมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมแบบตัวเองถึง มีเพื่อนน้อยจัง ทำไมถึง ไม่คุยเก่งเหมือนคนนั้นคนนี้บ้าง แบบจะได้มีเพื่อนเยอะๆ มี คนให้คอยปรึกษาเยอะๆ จน เมื่อไม่นานมานี้มี แฟนคลับ สักคนหนึ่งเขามาถาม เอ็ม บี ที ไอ บูม บูมก็งงว่ามันคืออะไร จนบูมไปลองทำ แล้วบูมก็เลยรู้ว่า อ๋อ สิ่งที่บูมเป็นอยู่ มันเรียกว่า introvert บูมใช้ชีวิตแบบ ยี่สิบ กว่าปีมาด้วยความสงสัยมาตลอดชีวิตว่า ทำไมเราถึง friendly ไม่ได้เท่าคนนั้นบ้าง ทำไมเราถึงคุยไม่สนุกเท่าคนนี้บ้าง มาตลอดชีวิต บูมไม่รู้จะต้องต้องเข้าหาแต่ละคนยังไงเลยด้วยซ้ำ ทุกๆครั้งที่ใช้ชีวิตมาบูมจะรู้สึกว่า ถ้าบูมต้องเลือกที่จะเข้าไปทักทายใครสักคนหนึ่งบูมขออยู่ เงียบๆนิ่งๆของบูมดีกว่า แต่บูมขอบคุณทุกๆคนในกองนี้มากๆที่ เข้ามาคุยกับบูม เข้ามาเล่นกับบูม ถึงแม้ บูมอาจจะคุยด้วยไม่สนุกเหมือนคนอื่นๆที่เขาอยากจะเข้ามาคุยแต่แบบขอบคุณมากๆที่เข้ามาทักขอบคุณมากๆที่ เข้ามาเล่นด้วย ไม่งั้น พี่ก็คงไม่ได้สนิทกับทุกๆคนเหมือนตอนนี้ ขอบคุณทุกคนมากๆนะ ขอพูดถึงปอนนิดนึงได้ไหมครับ ปอนคือเพื่อนคนแรกของบูมเลยอะ ขอบคุณที่อยู่กับพี่มาตลอด ตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาด้วยกัน เราอาจจะยังไม่เคยทำงานร่วมกัน ขอบคุณที่ส่งคลิปอะไรก็ไม่รู้ให้พี่เต็มไอจีไปหมด ทั้งๆที่พี่ไม่เคยกดเข้าไปดูด้วยซ้ำอ่ะ
ทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่ครับ
ขอบคุณที่ไม่เคยหยุดส่งเลย ไม่ อันนี้ขอบคุณจริงๆ มันเหมือน คือบางทีเราเข้าไปดูแล้วเราก็ไม่รู้เราต้องตอบอะไรกับคลิปคลิปนั้นอะแต่แบบสิ่งที่น้องทำมันทำให้รู้สึกว่าแบบน้องคนนี้ยังอยู่ในชีวิตเราอะ
ต่อให้จะผ่านไปกี่ปีผมก็จะไม่หยุดส่งครับ
เมื่อวานบูมพูดขอโทษไปแล้ว บูมไม่ขอโทษเรา เพราะบูมว่าบูมไม่ผิด
แล้วผมผิดอะไร เช็ดก่อนเช็ดก่อนเช็ดก่อนเออเดี๋ยวไม่สวยเดี๋ยวไม่สวย
ให้กระดาษนี้เช็ดเหรอ
เอาไหมล่ะแปะเป็นน้ำตาไงน่ารักออก
อยากขอบคุณอู๋นะครับ ขอบคุณที่ไม่รู้ว่าเหตุผลอะไรที่ทำให้เรามารู้จักกัน จริงๆก็รู้แหละ แต่แบบพูดให้มันดูเหมือนมีเงื่อนงำขอบแต่ขอบคุณที่สถานการณ์มันอาจจะสร้างให้เรามาเจอกัน แต่หลังจากนั้นเราก็ยังอยู่ด้วยกันต่อขอบคุณมากๆที่ไม่เคยปล่อยมือพี่สักครั้งเลยไม่ว่าเราจะผ่านอะไรด้วยกันมา พี่แฉได้ปะ
พี่ไม่ขอโทษอยู่แล้วนี่ทำไปเถอะ
คือ บูมมองอู๋ว่าเป็น คนหนึ่งที่บูมอิจฉาหมายถึงว่าไม่เชิงอิจฉาหรอกเราก็รู้สึกว่า เราอยากเป็นได้แบบเขาเราอยากเป็นคนที่สนุกเฮฮาเหมือนเขาอยากเป็นคนที่คุยกับคนได้ง่ายๆเหมือนเขา อยากเป็นคนที่ใครๆก็รู้สึกว่าอยากคุย พี่มองอู๋เป็นแบบนั้นมาตลอด จนวันวันหนึ่งครับ เป็นวันที่ เราไปใช้ชีวิตกลางคืนด้วยกัน แล้ว แล้วมันทำให้ น้องอาจจะ เอ่อ รู้สึกเป็นตัวเองได้มากขึ้น ด้วยสถานการณ์บางอย่างแล้วกันนะ
พี่พูดให้มันมีเงื่อนงำขนาดนั้น
พี่พูดคำนั้นไม่ได้อู
แล้วพี่พูดอย่างนี้เขาจะคิดยังไง คนที่มันดูแย่คืออู ต้องเป็นอูทุกทีนะคะเนี่ย
เหตุการณ์วันนั้นมัน บูมงงมากเพราะว่าบูมมองว่าน้องเป็นคนที่สดใสร่าเริงมาตลอดเวลา อยู่ๆน้องก็ร้องไห้ออกมา โดย ไม่มีสาเหตุ อยู่ๆอู๋ก็พูดทุกอย่างที่อู๋รู้สึก ที่อู๋เป็นอู๋จริงๆ เป็นอู๋ที่ บูมว่าน้อยคนมากๆที่จะเคยเห็นอู๋ในมุมนี้ วันนั้นมันทำให้พี่รู้สึกว่า จริงๆแล้วอ่ะ อู๋เป็นของอู๋แบบนี้ แล้วอู๋สบายใจมากๆในการอยู่กับพี่ อู๋เลยแสดงทุกๆอย่างที่เป็นตัวเองออกมาได้อย่างเต็มที่ มันทำให้อูรู้สึกว่า อันนี้เรา สนิทกันแล้ว สนิท สนิทใจอะครับ เอาเป็นว่าหลังจากวันนั้นมันทำให้ บูมมองอูเปลี่ยนไปในหลายๆด้านมากๆบูมสามารถ รู้ว่าตอนนี้อูกำลังรู้สึกอะไรอยู่ ตอนนี้อูเป็นอูในเวอร์ชั่นไหน ตอนนี้อูมีความสุขอยู่ไหม อูเหนื่อยหรือเปล่า อย่างเช่นวันนี้ พี่รู้ว่าอูมีความสุขมากๆเว้ย อูควรได้รับสิ่งสิ่งนี้มากๆ ขอบคุณความรักจากทุกคนที่มอบให้อูนะครับ
จริงๆไม่ใช่แค่อูนะครับที่ ควรได้รับความรักจากทุกคนหรือว่าทุกคนในที่นี้หรือว่าแม้กระทั่งพี่เองก็ ควรได้รับความรักเหมือนกัน ขอบคุณมากๆนะครับที่รักพี่บูมมากขนาดนี้นะครับขอบคุณครับ
ขอโทษนะทุกคนยาวอีกแล้วอะ วันนี้ที่บ้านบูมมาดูด้วยอ่ะ
เออ
มาม่าอยู่ไหน
มาม่าสวัสดีครับ
ไม่ต้องชูมือนะ ไม่อยากเห็น ขอบคุณ มาม่าขอบคุณป๊าป๊าขอบคุณ เจเจทุกคนที่ ร่วมกันเลี้ยงดูบูมมาตั้งแต่เด็ก บูมที่มาที่บูมมายืนอยู่ตรงนี้ได้หรือว่าที่บูมเป็นบูมในทุกวันนี้บูมต้องขอบคุณมามากๆเพราะว่ามาคือคนแรก ที่ทำให้บูมรู้จักว่า สิ่งที่บูมทำอยู่ตอนนี้คืออะไร บูมเป็นเหมือนเด็ก ธรรมดาทั่วไปทุกๆคน ไปเรียน กลับมา นอนตื่นไปเรียน จนวันหนึ่งมาม่าบอกว่า บูม มาไปลงเรียนสิ่งสิ่งหนึ่งไว้ให้นะบูมแบบไปเรียนหน่อยได้ไหม บูมบอกว่าอืมคืออะไรมาบอกว่า เออไปเรียนการแสดงหน่อย บูมก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมต้องให้บูมไปเรียน ในเมื่อบูมก็ ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองอยากทำงานหรือทำอะไรในตรงนี้เลย มาม่าเขาส่งให้บูมเรียนทุกๆอย่างตั้งแต่เด็ก ขอบคุณที่วันนั้นหม่าม้าเลือกที่จะส่งบูมเรียนนะ เพราะว่าไม่งั้นบูมก็คงไม่รู้ว่าจริงๆแล้วบูมมีความสุขกับการทำอะไรอยู่ในปัจจุบัน ขอบคุณที่เป็นครอบครัวที่โคตรน่ารักเลย บูมรักหม่าม้าและป๊าป๊ามากนะ เห็นบูมจากตรงนี้แล้วใช่ไหม บูมทำได้แล้วนะครับ ท้ายสุดแล้วฮะ ขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับที่อยู่ตรงนี้ ขอบคุณทุกๆคนที่อยู่ทางบ้านด้วย หรือว่าขอบคุณทุกๆคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตบูม ขอบคุณที่คอย support ไม่ว่าบูมจะทำอะไรก็ตาม ขอบคุณที่ไม่เคยไปไหนเลย ขอบคุณที่ชมเราในวันที่เราก็รู้ว่า เอ้ย วันนี้เรายังทำได้ไม่ดี บูมคือหนึ่งคนที่บูม บูมคือหนึ่งคนที่ตอนแรกๆบูมอาจจะยังไม่เข้าใจว่าสิ่งที่ทุกคนมอบให้มันคืออะไรด้วยซ้ำบูมไม่เคยรู้สึกว่าบูมชีวิตขาดอะไรมาก่อนในชีวิต มาม่าก็ support บูมทุกอย่าง มาม่าให้กำลังใจบูมได้ทุกอย่าง จนมีหลายๆเหตุการณ์เข้ามาในชีวิตเมื่อเราโตขึ้น เราก็ได้พบเจอกับทุกๆคนในที่นี้ มันมีหลายวันมากๆที่บูมแบบเหนื่อย หรือว่าบูมแบบมีเรื่องที่บูมไม่สบายใจมากๆ แล้วบูมรู้สึกว่าเราควรที่จะโตพอที่จะไม่เอาเรื่องหนักใจไปให้พ่อและแม่ฟังในบางเรื่อง มันเลยเป็นช่วงเวลาที่บูมได้อยู่กับตัวเอง บูมพูดตามตรงว่าตอนนั้นบูมโคตรดิ่งเลยแบบเพราะบูมไม่ได้คุยกับใครบูมไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อน สิ่งที่เยียวยาบูมได้ในตอนนั้นคือ โพสต์จากทุกคน จดหมายจากทุกคนที่ส่งให้บูม บูมเลยเข้าใจว่าสิ่งที่ทุกคนมอบให้บูมอ่ะ มันไม่ใช่แค่กระดาษ แต่มันคือความรัก เหมือนที่คนครอบคนในครอบครัวให้กับบูม ขอบคุณทุกคนมากๆที่เป็นเหมือนคนในครอบครัวของบูมนะครับ ขอบคุณครับ
ขอเสียงให้พี่บูมหน่อยครับ